บรรยากาศการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เดือดพล่านยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อประเด็นอื้อฉาวเรื่องการโกงในการแข่งขัน อีสปอร์ตเกม ROV ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงจนกลายเป็นข่าวด่วนที่เขย่าวงการกีฬาอาเซียนทั้งภูมิภาค เหตุการณ์เริ่มต้นจากการแข่งขันรอบสำคัญที่ทีมชาติไทยลงสนามพบกับคู่แข่ง ซึ่งผลการแข่งขันและจังหวะหลายครั้งถูกตั้งคำถามจากผู้ชม แฟนกีฬาและผู้เชี่ยวชาญด้านเกมว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ทั้งในเรื่องระบบการแข่งขันการตัดสินและพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆบนโลกออนไลน์จนกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ในช่วงเวลานั้นทีมชาติไทยซึ่งตกเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนด้วยการยึดหลักสปิริตนักกีฬาเป็นสำคัญ แม้จะเป็นฝ่ายที่มีโอกาสได้เปรียบจากสถานการณ์วุ่นวาย แต่สมาคมกีฬาและผู้บริหารทีมกลับตัดสินใจครั้งใหญ่ ประกาศถอนทีม ROV ออกจากการแข่งขันเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่ไม่โปร่งใส การตัดสินใจครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วอาเซียน หลายประเทศยกย่องว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญ ยอมเสียผลประโยชน์เฉพาะหน้าเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและความยุติธรรมของกีฬาในระยะยาว ในขณะเดียวกันฝั่งเวียดนามซึ่งมีนักกีฬาและแฟนเกมจำนวนมาก แสดงท่าทีไม่พอใจอย่างรุนแรงหลังผลการแข่งขันบางแมตช์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง กระแส แพ้แล้วผ่าน เริ่มปรากฏในโซเชียลมีเดียมีทั้งการโจมตีคู่แข่งการตั้งข้อกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน และการกดดันผู้จัดการแข่งขันอย่างหนัก ก่อนที่ความจริงจะค่อยๆถูกเปิดเผยจากการตรวจสอบย้อนหลัง ทั้งบันทึกการแข่งขันระบบเซิร์ฟเวอร์และข้อมูลทางเทคนิคที่ยืนยันว่า มีความผิดปกติเกิดขึ้นจริงในบางจังหวะ ทำให้เสียงวิจารณ์เริ่มเปลี่ยนทิศ จากการโทษกันไปมากลายเป็นการเรียกร้องให้ซีเกมยกระดับมาตรฐาน อีสปอร์ต อย่างจริงจัง ท่ามกลางดราม่าของ อีสปอร์ต ความสนใจของแฟนกีฬากลับถูกดึงไปยังสนามการแข่งขันของทัพนักกีฬาหญิงไทยในประเภทอื่น โดยเฉพาะเกมนัดชี้ชะตาลูกสุดท้ายที่สาวไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากสถานการณ์รวมเหรียญและกระแสดราม่าที่โหมกระหน่ำก่อนหน้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพของความมุ่งมั่น ความสามัคคีและหัวใจนักสู้ที่แท้จริงนักกีฬาหญิงไทยแสดงให้เห็นถึงพลังใจที่แข็งแกร่ง เล่นอย่างมีวินัยไม่หวั่นไหวต่อเสียงรบกวนรอบข้าง จนสามารถคว้าชัยชนะในแต้มสุดท้ายได้อย่างยิ่งใหญ่ สร้างโมเมนต์ที่แฟนกีฬาทั้งประเทศจดจำไม่รู้ลืม ชัยชนะในลูกสุดท้ายไม่ใช่เพียงแค่คะแนนหรือเหรียญรางวัล แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การยืนหยัดบนความถูกต้อง หลังจากประเทศไทยเพิ่งแสดงสปิริตสูงสุดด้วยการถอนทีม ROV การที่นักกีฬาหญิงสามารถปิดเกมได้อย่างสง่างาม ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยว่า ให้คุณค่ากับความยุติธรรมและศักดิ์ศรีมากกว่าชัยชนะเพียงอย่างเดียว เสียงปรบมือดังกึกก้องในสนามขณะที่บนโลกออนไลน์แฮชแท็กชื่นชมสาวไทยพุ่งติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าซีเกมในยุคปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันกีฬาเพื่อความสนุกสนานอีกต่อไป แต่เป็นเวทีที่สะท้อนค่านิยมความโปร่งใสและจริยธรรมของแต่ละประเทศการโกงเพียงครั้งเดียวสามารถทำลายความเชื่อมั่นของแฟนกีฬาได้ในวงกว้าง ขณะเดียวกันการตัดสินใจที่ถูกต้องแม้จะเจ็บปวด ก็สามารถยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศได้อย่างมหาศาล กรณีของทีมชาติไทยใน อีสปอร์ต ROV กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่หลายชาติเริ่มหันกลับมาทบทวนระบบการจัดการแข่งขันของตนเอง หลังจากความจริงปรากฏคณะกรรมการจัดซีเกมถูกกดดันให้ชี้แจงและดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม มีการตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อตรวจสอบมาตรฐานการแข่งขัน อีสปอร์ตทั้งหมด ตั้งแต่ระบบเซิร์ฟเวอร์ผู้ตัดสินไปจนถึงกติกาการประท้วงหลายฝ่ายเสนอให้ใช้ระบบกลางระดับสากล เพื่อป้องกันปัญหาซ้ำรอยในอนาคต ขณะที่แฟนกีฬาอาเซียนต่างคาดหวังว่าซีเกมครั้งต่อไปจะต้องสะอาดโปร่งใสและยุติธรรมมากกว่านี้ ในมุมของนักกีฬาเหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบจิตใจอย่างแท้จริง นักกีฬาไทยหลายคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่า แม้จะรู้สึกเสียใจและผิดหวังที่ต้องถอนทีม แต่ก็ภูมิใจที่ได้ยืนอยู่ข้างความถูกต้อง พวกเขาเชื่อว่าชัยชนะที่ได้มาด้วยการโกงไม่อาจเทียบได้กับการแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี และความคิดนี้เองที่ถูกถ่ายทอดไปยังนักกีฬารุ่นใหม่ ให้เห็นว่าความเป็นนักกีฬาที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันแค่จำนวนเหรียญ สำหรับฝั่งเวียดนามหลังจากกระแสอารมณ์เริ่มจางลงเสียงสะท้อนจากแฟนกีฬาบางส่วนก็เริ่มเรียกร้องให้มีการยอมรับความจริง และเดินหน้าพัฒนาวงการกีฬาอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น หลายคนยอมรับว่าอารมณ์ชั่ววูบและความผิดหวังจากความพ่ายแพ้ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นโอกาสให้ทุกฝ่ายได้เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกัน ท้ายที่สุดซีเกมครั้งนี้จะถูกจดจำในฐานะการแข่งขันที่เต็มไปด้วยดราม่า ความตึงเครียดและบทเรียนราคาแพงแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของความกล้าหาญ ความเสียสละและหัวใจนักสู้โดยเฉพาะภาพของทีมชาติไทยที่เลือกยืนหยัดบนหลักการและภาพของสาวไทยที่ปิดเกมลูกสุดท้ายอย่างสง่างาม ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ย้ำเตือนว่า กีฬาไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การเอาชนะ แต่คือเวทีที่สะท้อนคุณค่าของมนุษย์ และเมื่อความจริงปรากฏในที่สุด ผู้ที่ยืนอยู่ข้างความถูกต้องย่อมได้รับการยกย่องจากทั้งภูมิภาคอาเซียนและสายตาของโลก